สวัสดีครับมื้อนี้นะครับเนาะ สิพา ชมทุ่งนะครับ ยามอากาศเย็นๆบรรยากาศดีๆนะครับ ของอีสานบ้านเฮา ซึ่งอากาศตอนนี้ดีนะครับ เพราะว่ากำลังสิเข้าหน้าหนาวนะครับ ปลายฝนต้นหนาวครับ เราไปเที่ยวกันเลยนะครับ ไปเรื่อยๆเลยครับ บรรยากาศท้องทุ่งนะครับเนาะ สำหรับหน้าผมนี่ก็ ผมจะปลูกกล้วย ไว้นำคันนานะครับ เนี่ย ก็มีปลูกมะม่วงนะครับ ปลูกต้นมะม่วง ปลูกกล้วย ไปตามคันนา เขาก็ เอ้ย ซอดแล้วซอดแล้ว เขาซอดแล้ว เนี่ยครับ ปลูกกล้วยไว้ตามคันนา คันแท้กับหัวดีดี ดูครับ เนี่ยป้านแล้วป้านอีกเด้ ป้านจะไปจักเทียกับหัวคือเก่า เครือใหญ่ๆ กำลังออกเครือ น้ำกระบกเร็วๆ คำว่าแต่ฝนเซาตกกับน้ำกระบกหลด ชมความงามของต้นกล้วย บรรยากาศยามมื้อแลงนี่ก็ดีดีนะครับ เนี่ย เขามันสิซอดแล้ว เขา ข้าวตั้งท้อง น้องตั้งครรภ์ นี่นะครับว่า ในเพลงเขาบอกว่าเขาตั้งท้อง น้องก็เริ่มตั้งครรภ์ บรรยากาศดีๆครับ พาชมไปเรื่อยๆนะครับ นาผมทั้งหมดอะประมาณจัก 9 ไร่นะครับ เสียงอะไร โอ้ มีสัตว์ประหลาด มีขั้วโลก นี่ ตาเป็นอะไรอ่ะหนู ตาหนูเป็นอะไรน่ะนะ กระบอกงามปานใดครับ คือฝนที่ตกมาพอคือผมหว่านข้าวเรียบร้อยแล้วก็ น้ำมาท่วมไหมครับ มันก็เลยบ่ค่อยงามปานใด เกี่ยวข้าวปีนี้ปวดแอวแต่ตายเป็น <laughs> ต้นต่ำๆเตี้ยๆมันเข่าอีเตี้ยเด้ โอ้ยเป็นไงงานเกี่ยว โอ้ ปีกล้วยกัน ปีกล้วยครับ บืดเจ้าอยู่น่ากินนะครับ สามารถเอาไปประกอบอาหารได้นะครับปลีกล้วย โอ้ยเขายังมาเตี้ยแท้ สวยงามครับบรรยากาศ ก็ดี ในที่นาเต็มไปด้วยต้นกล้วย นะครับมีให้นี่นะครับพ่อได้โชว์ เดี๋ยวที่ตั้งให้เบิ้งดีๆ เนี่ยมีให้นี่นะครับ นี่เขาให้นี่ล่ะพ่อได้โชว์ พ่อได้เป็นหน้าเป็นตา เนี่ย เห็นว่านะครับมันเริ่มสีม่านแล้ว เริ่มสิสอดแล้วเขาคิดว่าในช่วงนี้เขาเริ่มสิสอด เห็นไหมครับ โอ้บรรยากาศ สบายสบายตามท้องทุ่ง อีสานบ้านเฮาก็เป็นสิล่ะครับ เบิ่งปีกล้วยทั้งนี้กันครับ ปีกล้วยอุ้ยเขี้ยนี่ไหม ดู พุ่นน่ะเป็นตอนซ่อน ใกล้สิพอตัดแล้ว คืออันนี้กี่หวีเนี่ย1 2 3 4 5 6 6หวี 6หวี พุ่นน่ะเต็มไปเบิดเด้ ปีกล้วยเอาปีกล้วยก็ โอ้ย เอ้ย หักบ่ได้ นั่นแหละครับ โอ้ ปีใหญ่ พูดอ่ะ โอ้ พูดอ่ะมีแต่เขี้ยกล้วยเลยครับ เต็มเลยเด้ บืดอยู่อืดกินนะครับ พูดอ่ะ เดี๋ยวปีนี้ก็ อ๋อปีนี้หักแล้ว โอ้ย ไปต่อครับ ไปเรื่อยๆ โอ้ต้นสูง อย่าล้มเด้อเขาเอ้ย ถ้าล้มมันสิเกี่ยวยาก แต่เขาปีนี้แข็งแรงอยู่ดอก มันเป็นลำต้นที่แข็งแรงอยู่ โอ้ย มื้อนี้นะครับได้ปีกล้วย2 ปี สิไปเฮ็ดเมนูหยังกิน เฮ็ดได้หลากหลายเมนูนะครับ เพราะว่าจะเป็นหมกไส้หมูนะครับ ปีกล้วยหมกไส้หมูนี่แซ่บเพื่อนเด้หรือว่าอีกอย่างหนึ่งคือไปซุปปลีกล้วย รับรองว่ารสชาติดี แซ่บนะครับเนาะ ที่ละขันยางล้อหน้าก็ได้นั่นได้นี่นะครับเนาะ ยางล้อหน้าก็ได้นั่นได้นี่ ไม่กินโอ้ โหหนัก โอเค ไปเรื่อยๆครับ คุณอ่ะ นากล้วย อันนี้เป็นกล้วยตีบนะครับ กล้วยตีบ เสียงน้ำหัว เอา เสียงน้ำหัวเสียงน้ำหัว โอ้ยมันก็เหมือนทนตัวเนาะ นี่ โอ้ มันก็เหมือนทนแล้ว คือหัวคักหัวแน่แท้ ก็เหมือนทนตัว นี่นะครับมันต้องย่างเลาะซุมื้อเด้ เกิดเป็นชาวนาต้องย่างเลาะซุมื้อ คำบ่เลาะก็บ่ได้บ่เลาะก็คันแท้กับหัว หัวหม่องนึงกับหัวหม่องนึง อัดไว้ครับ ถ้าน้ำที่เบิดก้อนเข่าดิ เรียบร้อย พามาชมต้นไม้ต้นหนึ่งครับ ผลไม้ บ้านๆ <laughs> เขาเรียกว่า มะเดื่อครับ บักเดือ คันสุกมากอะมีรสชาติ หวานออกฝาดนะครับ แต่ว่ากินดิบก็กินได้เด้ กินดิบก็คือไปกินกับแจ่ว เฮ็ดกินแบบกินเมียงนะครับคุณน่ะ ดกดกครับ ผม ไปหามาปลูกเพื่อสิอนุรักษ์ พืชที่มันสิสูญพันธุ์นะครับ ไว้ เพื่อเป็นอาหาร เพื่อแล้วก็เพื่ออนุรักษ์แล้วก็เพื่อเป็นอาหารของสัตว์นะครับเนาะ เพื่อนร่วมโลกที่อยู่ร่วมกัน ก็จะได้ ยังเช่นนกยังหยังสิ นกหนูปูปีกแล้วครับ ก็จะได้ไปอยู่มากิน เกิดเป็นเพื่อน ร่วมโลกต้องอาศัยซึ่งกันและกัน นี่แหละครับคือหน้าผม โอ้ยคือเขาอีเตี้ยแต่นะ เอ้ยกา กาอีกา พาเดินเลาะนาชมนาบรรยากาศ เย็นๆสบายสบาย ปีกล้วยไปไว้ ได้ปีหนึ่ง หลายปีแล้ว พามาชมบรรยากาศทางนี้นะครับ โอ้หกจักหน่อยดิ อันนี้กระท่อมรจนา <laughs> กระท่อมเก็บเครื่องไม้เครื่องมือครับเก็บของ นั่น ท่านี้ก็เป็นที่เป็นผมที่ปลูกไผ่ไว้นะครับ ไผ่สางมน เนี่ย อันนี้ต้นใบมะกรูด อันนี้ไผ่สางมนครับได้มาจากร้อยเอ็ดเนี่ย ได้มา8ต้นแต่ว่าต้นตอนนี้ก็คือใหญ่แล้ว เริ่มติดแล้ว แต่ไผ่อันหนึ่งที่ น่าสนใจบ่แพ้กันนะครับเนาะอันนี้คือไผ่บังข้าวหลาม สำหรับเพชรบังข้าวหลามโดยตรงนะครับจะรู้สึกว่าป้องเนี่ยยาวๆมึงดู ไผ่บังข้าวหลามได้มา2ก่อได้มาจากลำพูนนะครับ มาปลูกอยู่ภาคอีสาน ก็มีปลูกกล้วยหอมนะครับ อันนี้หอมเขียว ลักษณะ คือจะหอมทองแหละครับ เนี่ยอย่างนอกทางไหนมันก็ล่มแล้วเนาะ มันสุกแล้วติ โอ้ยสุกแล้วสุกแล้ว โอ้ยสุกแล้วสิ โอ้ มันสุกแล้วติ โอ้สุกไปสุกไป ตึงแล้ว จัก มือสองมือจะค่อย เด็ดไป บ่ม อันนี้คือหอมเขียวนะครับ กล้วยหอมทองล่ะหอมเขียวแต่ว่าแซ่บๆหวาน รสชาติหวาน ดีมากนะครับรสชาติ อันนี้คือกล้วยไข่นะครับ เนี่ยกล้วยไข่ ได้กินชุดหนึ่งล่ะแซ่บแซ่บ กล้วยไข่มาจากกำแพงเพชรในสายพันธุ์ตรง สายพันธุ์ตรงมาจากกำแพงเพชร เอามาปลูกที่ขอนแก่น จะพามาดูอีก ในนาผมที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ มาดูทองคำ ผมเลี้ยงทองคำไว้ เป็นหอยนะครับเนาะ หอย เลี้ยงหอย หอยเขาเรียกว่าหอย หอยสีทอง ย่ำมื้อเช้ามันที่ขึ้นมาเต็มเลยเด้นี่ ขึ้นมาเต็มเลย ย่ำมื้อเช้า กันอากาศร้อนๆมันก็ติดลงไปนอนอยู่ข้างล่าง มันเนียนบ่ขึ้นนะครับ โอ้ยอาหารก็กระสิเบิดแล้ว เพื่อนไข่มัน มื้อนี้โชว์เมนูเด็ดให้เบิ่ง ตำหอยสีทอง สู้กินนะครับ รสชาติดีนะครับ หอยสีทอง รสชาตินุ่มอร่อย ให้อาหารปลาครับ อาหารปลาครับ นี่ตัวใหญ่ นี่แต่ปลางาม ปลานิล ปลาไนตะเพียนอีสบครับที่เลี้ยงไว้ นี่ก็คือบรรยากาศของอีสานบ้านเฮาครับ ปลาเลี้ยงไว้เบิ่งเล่น <laughs> บรรยากาศมันได้นะครับเนาะ บ่มีพิษมีภัยหยัง ก็อยู่แบบบ้านๆ ไป นี่แหละครับ ความสุขของคน มันหาได้อยู่ทุกที่ โดยเฉพาะบ้าน ไม่มีที่ไหนจะสุขเท่าบ้านเราครับผม ไว้คลิปหน้ากันนะครับ จั่งพ้อกันนะครับเนาะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อน ฝากกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ